สวัสดีครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม เมื่อนี้ คือเก่าครับผมพามาใส่หนูครับ นี่ครับ เอากลับมา เมื่อนี้เอามายี่สิบห้าลังนี่ กับยางนะครับกับดีด นี่นะครับ เอาเฮ็ดเอาครับ เฮ็ดแล้วเมื่อวันอาทิตย์นะครับกับ กับยางนะครับ ยี่สิบห้าลัง ฮะ ไปรุ่นเบิ้งน้ำกันครับไม้กับทั้งหลังนี่แหละครับ มาใส่อยู่หน้าเพิ่นครับ ไม่รู้ว่า สิมานบ่มานนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเลยครับผม เอ่อมาเบิ้งหลังแรกครับผม กับยางครับกับลันนี่นะครับผมใส่ไป ใส่ไปนี่หลังแรกนะครับ นี่ครับบ่วงทางมันขึ้นมานี่นะครับ นี่ทางมันเลียนขึ้นมานี่ ขออนุญาตไปใส่ก่อนครับ หลังที่สองครับ นี่ครับทางทางขึ้นคือเก่า ใส่แต่น้ำทางขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวง่ายบ่บุกับยางใส่ยากครับผมใส่น่านใดครับเพราะว่ามันเป็นเสื้อเขียวนะครับผมบ่ได้เอาใส่เป็นลวด นะครับ บ่ได้ใส่เป็นลวดใส่เป็นเสื้อเขียวกว่าสิแต่งบ่วง เห็นก็เจ้าบอกว่าเอาขี่สูตรใส่ผมบ่ได้เอาใส่นะครับขี่สูตรใส่บ่วงมันจังสีอยู่นะครับกว่าสิแต่งเสื้อเขียวให้มันตั้งได้นี่โดนเด้ครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อนครับมันสิบ่แล้วครับ ใส่ยากครับ ครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยครับนี่หลังสุดท้ายครับนี่ นี่รักดำๆนี่ครับ นี่นะครับ ผมใส่มานี่เลย ขั้นแท้ขั้นเดียวเง่ามาเลยครับ คำพอดีครับมืดเลยหาทางบ่เห็นทางแล้วแม่นเปิดป้าไปก็บ่เห็นทางแล้วครับ ขาวกากซากได้แล้วครับทั้งหนา ใส่มา เลี่ยงมาเลยเหรอครับยี่สิบห้าลัง ขาวมานำทางเลยเหรอครับ เอาเดี๋ยวจังมาลุ้นกัน รอบค่ำครับผมว่าสิมานบอครับ เจอกันตอนแรกครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีรอบค่ำครับผมเอา กับยางมาใส่นะครับก็เลยเอากับลวดมาใส่น้ำวังสิบลังนี่แหละครับ เอากับลวดมาใส่น้ำกับกับยางเอามาใส่ยี่สิบห้าลังแล้วก็ กับลวดเอามามาใส่ประมาณสิบนี่แหละครับเสียบแจมกันไปน้ำเรื่อยๆนะครับ พยายามกับยางมาบางหันบ่บ่มีตัวติดนะครับก็เลย ก็เลยบ่ได้ไทยแต่ว่า กับลวดที่ใส่นะครับรู้สึกว่าสิมี หนูมาติดนะครับตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับหมานมาอยู่ครับหมานมาอยู่ครับตัวหนึ่งครับ หมึกใหญ่เลยครับ เอ้าขออนุญาตเมียนก่อนครับผม สรุปผลงานรอบค่ำครับ ได้ หนูตัวหนึ่งครับผม ได้ตัวหนึ่งครับ ครับผม ยามรอบสองครับช่วงนี้ประมาณ สามสี่ทุ่มแล้วครับสี่ทุ่มนี่แหละครับ ยามรอบสองนะครับ กับยางกับบ่ติดคือเก่าครับ กับยางฟังทางนั่นฟังทางฟังทางนั่นสิบกว่าลังบ่ติดครับเหลือเหลือฟังทางพี่ฟังฟังทางพี่บ่ทันไปเบิ่งนะครับ ยางยางยามมาแล้วล่ะครับ ส่วนหนึ่งก็เลยมาพ่อหลังนี้ หลังนี้ผัดบ่วงเสียครับผม บ่วงเสียนี่ใส่ไปนี่เสียนะครับ แล้ว แต่มันเป็นปลามุนๆอยู่นะครับ จักมันสีอยู่จักมันสีบ่อยู่หรอครับ เดี๋ยว หาเบิ่งก่อนครับ นี่ครับเบิ่ง ผมคิดว่ามันติดแต่แท้ๆล่ะ ผมว่ามันต้องอยู่ในนี่แหละครับต้องอยู่แหละครับ เอาเดี๋ยวขอเปิดหาเบิ่งก่อนครับบ่บ่มีขาตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวขอเปิดหาเบิ่งก่อน เอาอยู่อีดีครับ อู้บุญบุญ โอ้ ดินบักแห้งเลยครับ อู้อย่าขาดเด้อ โอ้ ว่าเห็นตัวอยู่นี่ยินแต่เสียงนี่มันขาดไปแล้ว อืมอย่ามันขาดไปเลยอยู่ครับ มิดเลย อืม ว้า ขาดไปแล้วครับ แม่มึง นี่ยินแต่เสียงมึงหัน โอ้ เหลือมาแต่หลัก เหลือมาแต่หลักครับ <laughs> ขาด โอ้บังขาดจนเกือบจำแล้วครับโอ้มันเกี่ยวโดนครับ เอา ขาดไปก็บ่เอาแล้วครับหาหลังไม้ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับผมยามบ่วงครับผม มื้อคืน ได้ตัวหนึ่งกับขาดตัวหนึ่งครับผม ได้จากกับลวด กับลวดสิบอันมันก็กับยางอีกครับ มาเบิ่งหลังแรกครับ หลังแรกบ่มีแนวต่ำเลย บ่ดีดพร้อม กับยางบ่หมานครับ ไปไปลุ้นต่อครับ อืม กับยางย่างสองรอบก็บ่มีหยังต่ำสองรอบ หลังนี้ก็บ่มีแนวต่ำ นิ่ง อึ๊บ ลุ้นต่อครับ อืม อ่านบ่เนาะ โอ้ยเนี่ยไปบ่ดีดจักหลัง ตั้งสร้างหลังอยู่คือเก่าอยู่ครับ อืม นี่ก็บ่ดีด นี่ก็บ่ดีด โอ้บ่หมานนะครับ เอาเดี๋ยวขออัน อนุญาตเก็บไปก่อนครับ หลังใดถึกเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับผม สรุปผลงานครับ บ่หมานครับผม รอบสองบ่มีหนูจักตัวเลยครับ มีเมื่อคืนเฮ็ดขาดไปตัวหนึ่ง คันแม่นฟ้าวกว่านี้ก็สิได้อยู่ครับ แค่แต่อั่นถือกล้องถ่ายมันก็เลยบ่ทันมันนะครับ มันเลยดิ้นขาดก่อน ปลามุนแอบแซบ เอ้าบ่เป็นหยังครับ มันขาดไปก็ บ่เป็นหยัง เบิ่ง เบิ่ง นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะครับหม้องมันขาด เอ้า จั่งใดก็จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เดี๋ยว ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ กดติดตามไว้ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ